สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับร้านมรดกพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ รายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบห้านะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ วันนี้นะครับได้เหรียญเก่าๆเกจิคณาจารย์รุ่นเก่านะครับพอสอลึกๆมาหลากหลายเหรียญเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะพี่นะนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ผมส่งให้ฟรีทุกองค์นะครับ เหรียญแรกนะครับ นี่ ผมได้เหรียญ หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อพุ่มนะพี่นะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เนี่ย นี่พี่ดูครับเนี่ยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ข้างเนี่ยเป็นข้างกระบอกนะครับ เป็นข้างกระบอกนะครับ นี่ครับ กระไหล่ทองนะครับ อย่างเก่าเลยนะครับ ดูครับนี่ เนื้อเก่านะ เนื้อในเหรียญเนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหงื่อผมนะพี่นะเนี่ยเหงื่อผมจับเหรียญโดนนะครับ เห็นไหม กระไหล่แห้งๆเก่าๆเลยพี่ครับนี่เหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับ นะครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับ นี่พี่ๆดูครับ เหรียญเก่านะ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ เหรียญนี้นะครับ แบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับ รวมส่งนะครับ ต่อมาเหรียญที่สองนะครับ นี่ครับ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญทรง เขาเรียกว่าเหรียญอาร์มนะครับ เหรียญอาร์ม นี่ครับ ปีลึกนะครับ สองสี่เจ็ดสองนะครับ เหรียญสวยนะครับ เหรียญนี้เก่าเลยพี่ดูครับ ที่ระลึกในการทำบุญอายุครบปีพระวิสุทธิ์รังสีวัดชัยชุมพร การบุรีครับพี่นะ วัดชัยชุมพรหลวงพ่อเปียพ่อเปี่ยมใช่ไหมไม่แน่ใจนะพี่นะ แต่รู้ว่าเก่ามากเลยพี่เหรียญนี้นะพี่นะ เนี่ยแล้วหูพี่ดูกระไหล่ทองแห้งๆเลยนะพี่นะกระไหล่แห้งๆเก่าๆเลยนะพี่ นะครับ มีเส้น ตำลงตำหนิเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยเส้นพวกนี้ครับ โอ้โหเหรียญนี้สวยนะครับเนี่ยเหรียญเก่าก็ไหลแห้งๆเหรียญเนื้อเก่ามากเลยครับ เนี่ยครับเหรียญนี้นะครับแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สามนะครับนี่เบอร์ที่สามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่คาบใยติดเลยนะครับเมื่อกี้นี้นี่ครับ โอ้โหเหรียญเนี้ยนะครับนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเก็บมาดีนะครับเจ้าของเก่า นะครับเช่ามาแพงนะครับพี่นะผมบอกเลยนะครับ อ่าเจ้าของเก่าเช่ามาแพงนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับเป็นมรดกตกทอดมานะครับพี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับถ้าตัวเขายังอยู่นี่นะครับ เขาไม่ปล่อยมาแน่นอนครับอันนี้นะครับเป็นหลานเขานะครับนะเป็นหลานเขานะครับ อ่าเพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ยนะครับเป็นหมอนะครับ เขา ไม่เอาพระนะครับนะไม่เล่นพระนะครับ ก็เลยให้หลานมาหลานก็เอามาปล่อยผมนะครับนะ นี่ครับ นี่ เช่ามาแพงๆทั้งนั้นนะครับนะตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเช่ามาแพงนะครับ นี่นะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์สี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะครับ นี่พี่ดูครับกระไหลแห้งๆเดิมๆเลยครับ เหรียญสวยมากครับพี่ดูเส้นผมเนี่ยเป็นเส้นๆเลยครับเห็นไหม เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะครับรุ่นแรกนะครับพี่นะหลวงพ่อท่านสังรุ่นแรกครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับพี่ๆครับปีแปดศูนย์นะหลวงพ่อท่านสังนะครับ นะครับ อ่านะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อท่านสังรุ่นแรกครับพี่ครับ นี่ครับเบอร์สี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นรุ่นสองนะครับห่างกันกับรุ่นแรกหนึ่งปีนะครับ อ่านี่ครับเหรียญรุ่นสองนะครับเขาเรียกเหรียญ นี่ครับเหรียญนโมนะครับหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับรุ่นสองนะครับ ห่างจากรุ่นแรกหนึ่งปีนะครับเป็นข้างกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับดูนะครับห่วงเชื่อมนะครับ อ่านะครับเหรียญจะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นวงวงวงขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย นี่เหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับเหรียญนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับเบอร์ห้านะครับ ต่อมาเบอร์หกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับเป็นเหรียญเจ้าคณะอำเภอ บางปะกงนะครับหลวงพ่อดิ่งนะครับ ตรงยอยักษ์มีเส้นขีดเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มีเส้นขีดสองเส้นวิ่งมาเห็นไหมครับเฉียงเฉียงเห็นไหมครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับเหรียญนี้ตรงยุคนะครับขอบกระบอกนะครับดูครับ ขอบกระบอกสองข้างเลยนะครับเห็นไหมทั้งเหรียญเลย นะครับปีแปดหนึ่งครับสองสี่แปดหนึ่งครับเนื้อเหรียญเก่ามากครับดูครับ ห่วงเชื่อมครับนี่ห่วงเชื่อมครับหลวงพ่อดิ่งนะครับ มีเส้นขีดนะครับนี่ถ้าส่องนี้จะเห็นชัดเลยเห็นไหมครับเห็นไหม อ่านี่สภาพสึกๆหน่อยนะพี่เนาะนะครับตามสภาพครับ นะครับบูชาแปดร้อยบาทครับต่อมาเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้สภาพแชมป์เลยพี่นะใครได้เหรียญนี้ไปเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่า เอาไปเลี่ยมทองได้เลยพี่นะแชมป์เลยอ่ะเหรียญนี้ได้แชมป์แน่นอนครับ นี่ครับเป็นเหรียญพระ ปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระพุทธเก่านะครับสมัย สมัยอยุธยาเลยนะครับพี่นะสมัยอยุธยาเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปลอยน้ำมานะครับเป็นพระพุทธรูปลอยน้ำมานะครับ เหรียญนี้นะครับจัดสร้างโดยหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นคนจัดสร้างและปลุกเสกนะครับ นี่ครับ แล้วก็พระเกจิ อีกหลากหลายท่านเลยนะครับนะ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับข้างกระบอกครับกระไหล่ทองยังเดิมเดิมยังสวยอยู่เลยนะเหรียญนี้พี่ นะครับเป็นเหรียญ พระพุทธรูปนะครับพระปฏิมากรมงคลประพิษนะครับ สมัยอยุธยานะครับเบอร์เจ็ดนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์แปดครับเหรียญนี้ครับโอ้โหสุดยอดความสวยครับเหรียญนี้ พี่ดูครับเนี่ยใต้ข้อศอกนี่มีเส้นขีดลงมาเลยนะครับถ้าเหรียญสวยๆเหรียญไหนสวยๆเนี่ย จะขึ้นเลยนะครับนะเนี่ยเห็นไหมพวกตำหนิพวกตอเต่ามีเส้นตรงเส้นแตกนะครับ เนี่ยครับเหรียญนี้สวยนะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับนะ เหรียญเก่าแบบนี้นะครับพี่ดูนะครับต้องเป็นเหรียญข้างกระบอกนะพี่นะ แล้วแต่ว่าปั๊มกระบอกหรือข้างเลื่อยนะครับนะ อ่านี่ครับ แล้วแต่อ่าเขาเรียกว่าในยุคของการสร้างพระในสมัยก่อนเนี่ยนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยครับเป็นข้างกระบอกนะครับ อ่าข้างเลื่อยเนี่ยก็จะเก่ากว่านี้นะครับนะจะเก่ากว่านี้นะครับ นี่เป็นเหรียญข้างกระบอกหลวงพ่ออีนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์ที่เก้าครับนี่พศสองสี่ห้าเก้าครับเหรียญนี้ก็แชมป์เลยนะพี่นะนี่ผมบอกเลยครับนี่เหรียญห่วงเชื่อมด้วยครับ เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับนี่โอ้โหบางเจี๊ยบเลยครับเหรียญบางเจี๊ยบเลย นี่ครับ โอ้โหเหรียญเนื้อเก่ามากนะครับพี่ดูนะนี่เนื้อเก่านะครับ โอ้โหดูครับนี่เหรียญนี้สวยแชมป์เลยพี่นะเหรียญบางมากครับ นะครับผิวตึงเรียบโอ้โหสวยจัดเลยครับนะเหรียญนี้ครับเบอร์เก้าครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์สิบนะครับนี่เหรียญเก่าๆทั้งนั้นเลยพี่นะวันนี้ครับ คนรักพระเหรียญเก่านี่นะครับวันนี้อย่าพลาดเลยนะพี่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมารุ่นรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกเลยนะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนรุ่นแรกนะครับพี่นะนี่ นะครับเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนรุ่นแรกเลยนะครับพี่ๆเหรียญนี้ครับ โอ้โหเหรียญสวยจัดเลยครับพี่นะท่านใดได้ไปนี่นะ นะครับนิมนต์ขึ้นคอได้เลยครับพี่นี่หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับแปดร้อยนะครับ ต่อมาครับเบอร์ที่สิบเอ็ดนะครับนี่เป็นเหรียญหยดน้ำครับนี่โอ้โหเหรียญรุ่นนี้ก็สวยแชมป์เลยพี่ดูครับนี่ เหรียญหยดน้ำหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือรุ่นสองนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่นะห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนะครับ อ่านี่ห่วงเชื่อมนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือรุ่นสองนะครับพี่นี่ครับ อ่านี่ครับแปดร้อยบาทนะครับต่อมาเบอร์ที่ สิบสองนะครับเบอร์ที่สิบสองนะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่ดูครับนี่โอ้โหสวยๆเลยครับดูครับ นี่หลวงปู่ทวดครับพี่หลวงปู่ทวดนะครับพี่ นะครับเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะพี่นะปีศูนย์แปดนะครับ นี่นะครับปีศูนย์แปดเหรียญเลื่อนนะครับพี่ๆครับเลื่อนมานาศักดิ์นะครับพี่ นี่ครับอ่าแปดร้อยบาทนะครับต่อมาเบอร์ที่สิบสามนะครับ อ่าเป็นเหรียญ ชินราชนะครับเป็นเหรียญชินราชนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญพระชินราชนะครับปีสองสี่หกแปดนะครับ อ่านี่ครับด้านหลังเขียนว่าท่านอาจารย์กูล ปีสองสี่หกเก้านะครับนี่ข้างเลื่อยนะครับเป็นข้างเลื่อยนะครับอันนี้ อ่าเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับปีสองสี่หกเก้าครับพี่เห็นไหม นี่ครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับพี่นะเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่เหรียญนี้ครับ อ่าแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเบอร์สิบสี่นะครับนี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับนี่ ห่วงเชื่อมนะครับนี่เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ โอ้โหพี่ดูเนื้อเหรียญนะครับเก่ากึกเลยครับ นี่ ดูครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรครับ อ่านี่ครับดูครับพี่สวยมากครับแปดร้อยบาทนะครับต่อมาเบอร์สิบห้านะครับ นี่เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพี่ดูนะครับนี่โอ้โหดูครับ เส้นโค้งเส้นขีดเนี่ยครับเส้นที่หูเส้นที่คาง เส้นที่ไหล่ เส้นใต้ข้อศอกเส้นใต้นิ้วอะไรเนี่ยครับเนี่ยตำหนิเขาพวกนี้ครับ โอ้โหคมมากเลยนะพี่นะเหรียญหลวงปู่เผือกนะพี่นะนี่ดูครับนี่เห็นไหมเป็นเส้นกาบหมากเป็นเส้นสายฝนเลยครับพี่นะครับดูครับ นี่โอ้โหเหรียญสวยเหรียญเก่านะครับพี่รุ่นเก่านะครับเนี่ยนะครับรุ่นแรกเลยพี่สองสี่กว่านะครับ นะครับแบ่งปันนะครับต่อมาเบอร์ที่สิบหกนะครับนี่เป็นเหรียญเสมานะครับรุ่นแรกหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่โอ้โหเหรียญนี้ก็สวยแชมป์เลยพี่นะ โอ้โหดูครับห่วงเชื่อมด้วยครับปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบครับ โอ้โหเหรียญรุ่นแรกด้วยนะครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูเนื้อนะครับนี่โอ้โหดูครับอย่างเก่าเลยครับ นะครับเบอร์สิบหกนะครับแปดร้อยบาทนะครับต่อมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่ โอ้โหนี้ขึ้นคาบสนิมเลยนะครับพี่นะขึ้นคาบเขียวเลยนะครับ นี่ ขนาดผ่านการใช้มานะพี่นะดูนะขนาดผ่านการใช้มา ดูเส้นเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยเส้นที่สังกติเห็นไหมครับนี่เป็นสายฝนเลยครับนะ นะเป็นริ้วเป็นริ้วเลยครับนี่ เหรียญหลวงพ่อคงรุ่นแรกนะครับเนี่ยปีสองสี่แปดหกนะครับ นี่ครับโอ้โหรุ่นแรกนะครับเนี่ยหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่ครับต่อมาครับแปดร้อยบาทนะครับต่อมาครับเหรียญนี้นะครับมีใครรู้จักไหมครับนี่ นะครับผมจะบอกนะเหรียญนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อเทพนะครับวัดพระนอนจังหวัดเพชรบุรีรุ่นแรกนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับหลวงพ่อเทพวัดพระนอนนะครับนะ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเทพวัดพระนอนรุ่นแรกนะครับจังหวัดเพชรบุรีครับพี่ นี่นะครับโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นเหรียญพัดยศนะครับพี่นะนี่เป็นเหรียญพัดยศนะครับ หลวงพ่อเทพรุ่นแรกนะครับวัดพระนอนนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับนี่หลวงพ่อเดิมครับ ปีสองสี่แปดสองนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทรงรูปไข่ข้างกระบอกห่วงเชื่อมครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยเงินด้วยนะครับนี่ อ่านี่ครับอันนี้เป็นบล็อก อ่าเขาเรียกว่าบล็อกวัดหนองโพตรงนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีสองบล็อกนะครับบล็อกโค้งกับบล็อกตรงนะหนังสือโค้งกับหนังสือตรงนะครับ นี่นะห่วงเชื่อมข้างกระบอกนะครับ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับต่อมาครับเป็นเหรียญ ดังเหรียญเก่าในจังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญนี้เขาเรียกว่า เหรียญ หลวงพ่อ ลืมชื่อไปเลยพี่ วัดหนองกระโดนนะครับหลวงพ่อเลยนะลืมไปแล้วเนี่ย วัดหนองกระโดน นึกไม่ออกเดี๋ยวนะนึกนะหลวงพ่อ หลวงพ่อพุ่มไม่ใช่เดี๋ยวนะ พ่อพวงนะครับนะเออนี่ครับเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนครับนี่ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับพี่เหรียญเก่าเหรียญดังในจังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งเหรียญเลยนะพี่นะเหรียญนี้ครับ สภาพอย่างนี้เลยนะพี่นะเก่าๆดำๆแบบนี้นะครับ นะครับต่อมาครับเบอร์ที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญดังจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ รุ่นแรกนะครับพี่นี่ครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลปีสองสี่แปดเก้านะครับ เหรียญนี้ผิวไฟแดงเลยครับพี่นะเหรียญนี้ผิวไฟแดงเลย นี่สภาพสวยเลยครับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลครับดูครับ เส้นสายฝนเต็มเหรียญเลยครับเห็นไหมนี่ โอ้โหดูครับเนี่ยเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลครับแปดร้อยบาทนะครับเดิมๆบ้านๆเลยครับวันนี้ นะยกเขาเหรียญเก่ากันมาเลยนะครับ ต่อมาครับนี่เป็นเหรียญพระอธิการลา นะครับเหรียญพระอธิการลาวัดโพสีปีสองสี่หกแปดนะครับพี่ นี่ครับปีสองสี่หกแปดนะครับพี่เนี่ยเหรียญเก่ามากเลยนะพี่นะนี่ครับ อย่างน้อยๆพี่ก็ได้ศักดิ์ศรีรุ่นเก่าไปนะครับเนี่ยเป็นข้างเลื่อยด้วยครับนี่เห็นไหม นี่ข้างเลื่อยเลยครับสองสี่หกแปดนะครับนี่ นี่ครับด้านหน้าเป็น พิมพ์นาคปกนะครับ เหรียญเก่าสนิมเขียวขึ้นเลยนะพี่นะอันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยครับนี่เบอร์ยี่สิบสองนะครับ นะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบสามครับนี่เป็น เหรียญพระแก้วนะครับเหรียญพระแก้วนะครับพี่นะนี่เหรียญพระแก้วนะครับ โอ้โหดูครับพี่นี่เหรียญพระแก้วนะครับพี่นะข้างกระบอกนะครับข้างกระบอกนะครับ นี่ครับ สุวรรณประดิษฐ์ หัวเสี้ยนเส้งอะไรเนี่ยครับนะเขาเขียนไว้เนี่ยหัวเสี้ยงเส้งอะไรนะน่าจะเป็นร้านที่ทำเหรียญในสมัยโบราณนั้นนะครับนะ สุวรรณประดิษฐ์หัวเตี้ยมเสี่ยงอะไรเนี่ยครับนะ อ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับนะนี่ นะครับ แปดร้อยบาทนะครับอันนี้นะครับนี่เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับสุดยอดหายากนะครับพี่ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับอาจารย์เขนะครับพระอาจารย์เข นะครับมีใครรู้จักไหมครับพี่นะนี่พระ พระอาจารย์เขนะครับเป็นพระกรุงเทพนะครับพี่นะ เนี่ยเหรียญหนานะครับนี่เหรียญหนานะพี่นะ หนามากนะเหรียญหนาเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะพี่นะ ถ้าเทียบกับเหรียญสิบเหรียญห้านี่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ มีไหมเนี่ย โอ้โหเหรียญหนาเลยนะพี่นะบอกเลยว่าหนานะเหรียญหนาเหรียญใหญ่ด้วยนะพี่นี่เหรียญใหญ่พี่ดูนิ้วผมนะนี่ นี่เหรียญใหญ่นะครับ เป็นพระสังฆราชหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมจำ ได้ว่าท่านเนี่ยชื่อเขนะครับ สระเอขอไข่นะครับเป็นข้างกระบอกนะครับ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ เป็นรุ่นปีสองสี่หกสามนะครับเก่ากว่าหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับ นะเก่ากว่าหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับ เก่ากว่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับเก่ากว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเหรียญนี้เก่ากว่านะครับ นี่ครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นเหรียญ สังฆราชเขหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าชื่อเขแน่นอนนะพี่นะท่านชื่อเขนะครับ นี่นะเก่ากว่าหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับเก่ากว่าหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ปีสองสี่หกสามนะหลวงพ่อกั่นนี่ออกสองสี่หกเก้า นี่ครับ อ่า หลวงปู่เอี่ยมนี่ออกสองสี่หกเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้สองสี่หกสามนะพี่นะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์ข้างกระบอกเหรียญใหญ่นะพี่ นะครับ อ่ะต่อมาครับ เป็นเหรียญรุ่น ขยับขึ้นมาบ้างนะครับเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยขึ้นมาบ้างนะครับนะ เหรียญนี้ครับเบอร์ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรครับ นี่ครับหลวงพ่อแพรนะครับอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับพี่นะ อ่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ อ่า ปีหนึ่งห้านะครับเหรียญนี้ปีหนึ่งห้านะครับหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ครับ แปดร้อยบาทนะครับต่อมาครับได้เหรียญนี้มาสองเหรียญนะพี่ นี่อาจารย์ฟั่นหลวงปู่ดุลพระเกจิสายกรรมฐานภาคอีสานปลุกเสก เพียบเลยนะพี่นะเหรียญดีมาก นี่เกพิธีใหญ่พิธีดีนะครับพี่นะเขาเรียกเขียนว่าพิ พระราชพิธีบรรจุ พระอุลังคธาตุนะครับปีสองศูนย์นะครับ นี่หลวงปู่ดุล อาจารย์ฟั่นหลวงพ่อผางปลุกเสกเพียบเลยครับพระเกจิสายอีสานครับ นี่ครับเป็นเหรียญพระธาตุพนมปีสองศูนย์นะครับพี่นะ นี่นะครับเหรียญดีพิธีใหญ่นะครับพี่นะแบบนี้ครับ อ่านะครับมีสองเหรียญนะครับเหรียญละแปดร้อยบาทครับพี่คุ้มค่าเกินราคาครับเหรียญนี้ครับ ได้ทั้งอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับหลวงพ่อผางหลวงปู่ดุล แล้วก็พระเกจิสายอีสานอีกเพียบเลยครับพี่นะครับนี่สายกรรมฐานนะครับนะ อ่านะครับเหรียญละแปดร้อยบาทนะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่เป็นเหรียญที่แคล้วคลาดที่สุดของเมืองไทยนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ เขาเรียกว่าเหรียญน้ำเต้านะครับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ ลมดำเดิมๆสวยๆครับแบบนี้ครับ ต่อมาครับ มาเจอสายเหนียวกันบ้างนะครับ เหรียญนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกนะครับ อ่าท่าน เด่นในเรื่องของการสักเสกเลขยันนะครับพี่ อ่าหลวงพ่อเปิ่นนะครับลูกศิษย์ลูกหานี่ครับโอ้โหลายเต็มตัวครับ ปีหนึ่งเก้าครับหางเสือมีขีดนะครับนะหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับรุ่นแรกครับพี่ นะครับนี่เหรียญรุ่นแรกนะครับนะนี่นะครับสายเหนียวเลยนะ นะครับต่อมาครับเบอร์ยี่สิบเก้าครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกท้ายๆแล้วนะเหรียญบล็อกท้ายๆแล้วนะ อ่าเส้นใต้บ่าเนี่ยอาจจะสึกนะครับพี่นะเนี่ยนะครับแต่เหรียญคมสวยลึกมากเลยพี่เหรียญนี้ครับ นี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญบล็อกท้ายๆนะครับนี่นะครับพี่นะครับเส้นขีดใต้บ่ากับเส้นที่ หัวเนี่ยนะครับไม่ติดแล้วนะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะพี่นะ นี่เป็นเหรียญรุ่นเก่า โอ้โหดูครับพี่ นี่สภาพสึกนะสึกสึกนี่ยังสวยอยู่เลยนะ นี่พี่ดูครับ ขนาดสึกสึกยังสวยยังคมอยู่เลยไหมครับเนี่ย นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบนะครับเป็นพระรอดลำพูนครับ นี่พระรอดลำพูนครับพี่นะครับองค์นี้ครับเดิมๆเลยครับเนื้อเขียวหินคกเลยครับ นี่ครับเขียวหินโคกเขียวก้านมะลินะครับนี่นะ เบอร์สามสิบนะครับพี่สวยๆเลยครับ ต่อมาเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญรุ่น อ่ารุ่นสร้างบารมีครับหลวงพ่อคูณครับนี่ต่อโค้ดนะพี่นะโค้ดคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่มีรอยจานนะครับนี่มีรอยจานนะครับ เดิมๆเลยนะครับเนี่ยบ้านๆเดิมๆผิวหิ่งๆเลยนะพี่นะ ปีหนึ่งเก้านะฮะปีหนึ่งเก้านะครับวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะพี่นะนี่มีรอยจานนะพี่ นี่ครับเหรียญสวยเลยนะเหรียญเนี้ยพี่ นี่ครับเหรียญรุ่นสร้างบารมีครับโค้ดคมๆเลยนะพี่นะเห็นไหม แปดร้อยบาทนะครับต่อมาเบอร์สามสิบสองนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะครับ หรือเขาเรียกว่าเหรียญงามเอกนะ อ่านี่พลิกมาเราจะเขียนจะอ่านว่างามเอกนะครับตรงนี้นะครับนี่ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเอ้ยไม่ใช่เหรียญหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับปีหนึ่งสี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ นะครับแปดร้อยบาทนะครับต่อมาครับเป็นเหรียญรุ่นแรกครับนี่ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกครับหลวงพ่อพระไสยนะครับวัดโพ วัดโพชัยนะปีศูนย์ห้านะครับ ปีศูนย์ห้านะครับฝังพลอยสีแดงนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับปีศูนย์ห้านี่ก็เป็นพระพุทธรูปลอยน้ำมาจากทางฝั่งลาวนะครับนะมาด้วยกันสามพี่นะพี่น้องนะครับเขาเรียกอย่างนั้นนะในประวัตินะ มีพระใสพระเสริมพระสุขอะไรเนี่ยนะครับนะ นี่ครับอ่านี่ครับ แปดร้อยบาทนะครับต่อมาเบอร์สามสิบสี่ครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเหรียญนี้สวยเก่า นะแจ่มเลยผมบอกได้เลยครับอันนี้ผมการันตีเลยแจ่ม มีรอยจานด้วยครับนี่มีรอยจานของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่เป็นรอยจานนะครับเห็นไหมนี่รอยจานนะครับส่องดีๆนะมีรอยจานนะครับแล้วดูเนื้อครับ เนื้อเขียวอมเหลืองแน่นๆเนี้ยๆเลยครับนี่แบบนี้นะ นี่เก่าๆเดิมๆหิ่งๆครับเหรียญนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับมีจานนะ ต่อมาเบอร์สามสิบห้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อ อ่า ลืมไปแล้วครับเนี่ยนึกไม่ออกไปแล้วครับเนี่ย หลวงพ่ออะไรนะเนี่ย หลวงพ่อ อะไรวะ นึกไม่ออกครับพี่นะ นี่ครับ หลวงพ่อ พ่อจันอ่านี่นี่นี่ หลวงพ่อจันวัดบางมอนนะครับพี่นะหลวงพ่อจันวัดบางมอนนะพี่นะ นี่ครับหลวงพ่อจันรุ่นแรกครับวัดบางมอนนะพี่นะนี่ครับเหรียญหล่อโบราณนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบหกครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ นี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณล้วนเลยนะครับพี่นะ นะครับพิเศษนะเนี่ยพิเศษเลยนะพี่นะนี่ครับหายากนะครับพี่นะด้านล่างมีตะกรุดนะครับพี่นะด้านล่างฝังตะกรุดนะครับพี่ นี่ตะกรุดม้วนหลายรอบอยู่นะครับนะเห็นไหม นี่ฝังอุดตะกรุดนะครับเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะครับของดีทีเด็ดจังหวัดนนท์เลยนะพี่นะแปดร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ หมายเลขศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทุกองค์นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ